อ่าสวัสดีครับพี่ทุกคนนะครับ ทุกท่านทุกคนครับผม วันนี้ผมมานี่นำทำน้ำแกงส้มทำเองที่ร้านครับผมอ้าวเข้ามาดูเลยนะครับ เข้ามาวิดูเลยครับพี่เดี๋ยวมีหลายอย่างครับผมพริกแกงส้มอ่าน้ำมะขามเปียกนะครับกะปิครับผมพริกผ้าเหลืองนะครับ น้ำตาลปี๊บนะครับ เกลือครับพี่ชูรสครับผมอ่ามีทุกอย่างอันนี้ผมไปต้มก่อนนะครับอ่าซูมนี่ก่อนครับผม มีปลากระพงอีกหนึ่งตัวครับ โอเค มาเลยครับผมอาตูมอย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาปั่นเดี๋ยวค่อยตูอีกรอบนึงนะครับ อ่าคราวนี้ก็มาเทน้ำหมักแข้งไปเลยครับเอาน้ำหมักขามไปเลยครับพี่อ่า น้ำหมักขามครับผม เทไปเลยครับ เดี๋ยวมันละลายก็เดี๋ยวค่อยมาใส่ในหม้อครับผม ใส่ในหม้อรสชาติดีมากอร่อยครับพี่ ทำกินก็อร่อยทำขายก็รวยนะครับอ่าเทไปเลยครับพี่เดี๋ยวละลายเอง อ่าประมาณนี้ครับน้ำน้ำแกงส้มครับพี่พริกแกงส้มหนึ่งโลครับผม น้ำตาลปี๊บสองโลครับพี่อ่าไม่ต้องใส่หมดนะครับอ่าสูตรของร้านนี้นะครับอ่าขายดีมากครับผม มีวันนี้มีเมนูแปลกๆมาแนะนำให้พี่น้องเขาทำตามแล้วนะครับ อยู่ที่ไหนก็ทำกินได้ครับพี่อยู่ร้านยิ่งดีครับผม อ่าขอบคุณมากนะครับ เข้ามาก่อนเข้ามาถึงผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามแฮงออกกำลังใจหน่อยนะครับอ่าในกะปิครับพี่เดี๋ยวค่อยใส่อีกรอบนึงครับพี่ นี่ไปก่อน นี่ครับผมใส่ปลากระพงหนึ่งตัวครับพี่เอาเนื้อล้วนๆไม่ต้องเอาก้างนะครับ ก้างกินไม่ได้ครับพี่เร็วติดติดคอลูกค้าครับผมอ่าทำสะอาดสะอาดครับพี่ไม่สกปรกนะครับร้านดาวกายดีมากลูกค้าติดใจมากครับพี่ อ่าแสดงว่า อาหารอร่อยนะครับอ่าอร่อยทุกอย่างครับผม อ่านี่ อยู่ซ้ายมือผมนะเป็นโคยำครับพี่อ่าอยู่ด้านนี้เป็นโคทอดครับผม อ่าครับพี่ขอบคุณมากนะครับ เข้ามาโดยได้นะครับมาดูได้นะครับ
ถ่ายแล้วนะ
แบบนี้
อะไร ถ่ายเสร็จแล้วเนี่ย
ปล่อยลวกแล้วนะจะมันเยี่ยมเมียแล้วแหละก็นั้น ยิบมาเลยนะ อืมเมียแล้ว
ใส่เลยใส่เลย
จำเลย
อาบถ่ายเออ
มาใส่กันไหม อ่า
ปลากระพง
ในเนื้อปลากระพงครับผมใส่ไปเลยน้ำแกงส้มนะครับอ่าทำอร่อยมาก
หนึ่งตัว
ครับพี่ ครับพี่ อันนี้กระชายหูครับผม อันนี้พริกพริกผ้าเหลืองนะครับอ่าใส่ไปเลยใส่รวมกันหมดเลยชมตอนนี้ผมพุ่งเครื่องเลยนะครับอ่า ถ้าอยากรู้อยากเพิ่มประสบการณ์ทำยังไม่เป็นอย่างนี้ก็ ดูคลิปผมแล้วทำตามเลยนะครับ อันนี้น้ำตาลปี๊บครับพี่น้ำตาลปี๊บครับผม ประมาณหนึ่งโลครับใส่ไปเลยอ่ามา น้อง เอาพี่แกงส้มพี่พี่แกงส้มหนึ่งโลนะครับพี่แกงส้มหนึ่งโลนะครับ อ่าสูตรของร้านเราเนี่ยขายดีมากอ่าพอดีเลยครับพี่ อ่าใส่ไปเลยพี่หนึ่งโลครับผม ใส่หมดเลยพี่ไม่ต้องหรือไม่ต้องไว้ เดี๋ยวมันจืดนะครับ อันนี้ไม่จืดมากไม่เค็มมากพอดีเลยครับพี่ อ่า ไม่เชื่อที่คนพูดไปก็มาชิมดูร้านเราได้นะครับ อ่าร้านอยู่แถวแถว รามอินทราครับผม อันนี้อันนี้ น้ำปลาครับใส่ไปก่อนใส่ไปเลยไม่ต้องใส่เยอะมากเดี๋ยวค่อยปรับเอาก็ได้เออเดี๋ยวค่อยปรับทีหลังก็ได้ อันนี้น้ำตาลทรายครับพี่ นี่ ครับผม อันนี้ชูรสนะครับใส่ไปเลย ไม่ต้องรอนะครับ อ่า อ่าใช้มือดีกว่าอันนี้กะปิครับผมซื้อมาตลาดครับพี่ ใส่ลงไปเลยโอเคไม่มีอะไรมากมายครับมีมีมี ยังยัง
ใส่เกลือสองถุง
ใส่เกลือไปเลยใส่ความกันเลยเดี๋ยวเราปรุงไม่พร้อมกันเดี๋ยวมัน รสชาติเปลี่ยนนะครับอันนี้รสชาติไม่เปลี่ยนครับพี่อ้าว มาแล้วครับมาแล้วครับ อ่าใส่ไปเลยพี่ใส่ไปเลยครับผม เรียบร้อยนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนเดี๋ยวผมมาปั่นอีกรอบนึงเลยใครว่ากันนะครับอ่าอันนี้ปรุงเครื่องเสร็จแล้วครับเดี๋ยวคนๆแล้ว ปั่นเลยครับพี่ปั่นละเอียดเลยปั่นละเอียดมากทำให้ละเอียดมากเลยติดคอลูกค้านะครับอ่าอันนี้คนก่อนนะครับ หน้าตาอย่างไงครับพี่อ่าตอนนี้ปรุงเครื่องเสร็จแล้วนะครับ อ้าวขอกำลังใจหน่อยนะครับ ครับผมหน้าเป็นยังไงครับน่ากินไหมครับโอ้สุดยอดแล้วครับพี่ ร้านเราเนี่ยโอ้ สิบห้าวันน่ะพี่มี่อ่าทำอีกหนึ่งรอบนะครับ หนึ่งเรือนทำสองรอบครับพี่น้ำแกงส้มทำให้บินถุงใหญ่เลยพี่ สามสิบถุงเลยครับผมสี่สิบถุงเลยครับผม อ่า ขอบคุณมากนะครับหน้าตาสวยงามพระรามเก้าครับผม พริกเลยครับ สวัสดีครับครั้งนี้ผมมาปั่นนะครับผมอ่าปั่นนะครับปั่นละเอียดมากเลย สวัสดีครับเข้ามาดูนะครับผม เออพอละพอละ แล้วมันเยอะไป ครับผมปั่นก่อนนะครับ อ่าปั่นแล้วครับพี่ เอาละครับลงหม้อแล้วนะครับ อ้าวสีสวยงามมากพี่อ้าวอร่อยมาก ดูสภาพก็หน้าตากินแล้วน่ากินแล้วครับผม โอ้โหหน้าตาสวยงามเลยครับพี่ ยังไม่เสร็จนะครับอ่าดูสภาพตอนที่มันเสร็จอีกรอบนึงครับผม ตอนนี้ผมยังใส่ไปแค่โถเร็วครับ อ้าว ทำไมสีเหลืองงามมากพี่โอ้สุดยอดแล้วครับ ปั่นละเอียดมากครับผมโอ้สวัสดีครับพี่ครั้งนี้ผมมาใส่น้ำหมักขามครับพี่น้ำหมักขามเปียกนะครับอ่าเสร็จมาเรียบร้อยแล้วครับผม ใส่ลงไปเลยอ้าว หน้าตากินมากครับอ่ะแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยปรับเอาเองครับผม อ่าไว้แค่นี้ก่อน โคนๆนะครับโอ้โหสีพี่สีดีมากครับผมรสชาติที่ถูกเกลือถึงนะครับ นะ มาแล้วครับผม เข้ามาดูได้นะครับถ้าดูแล้วก็มีประสบการณ์ทำเป็นอร่อยแน่นอนครับผม สนใจจริงๆก็ทำตามเลยนะครับ อ่าทำยังไม่เป็นเออมันขาดนู้นขาดนี้ถามเข้ามาได้ในส่วนตัวครับพี่ชื่อผมนายวันครับพี่อ่า ทำน้ำแกงส้มวันนี้ครับมีเมนูแปลกๆครับ แตกต่างนิดๆหน่อยๆครับผม สวัสดีครับทุกคน ทีนี้ก่อนนะครับ ครับพี่หน้าตาดีมากสวยงามพระรามช่องเลยพี่ ครับผม